สวัสดีค่ะมื้อนี้ลูกค้ามาชมรถไถน้อยค่ะ โอ้ย คือคือแต่ขึ้นไปนั่งเหรอ
ว่า
คือคือคือพ่อมาแต่ไสมาแต่จังหวัดใดเกาะ
เอออุดรนี่ละ
เอาอุดรใกล้บัดจากบ้านเฮาตัวนี้บ้านเดียวกันตัวนี้
เออ เออตำบลบ้านตาดนี่ละ
อ่านำมาเบิ่งรถไถค่ะ
เออนำมาเบิ่งรถไถ
เพิ่นมาจากช่องบ้านน้อยซอยลึกเพิ่นนำมาเบิ่งรถไถค่ะ ไกลปานใดก็นำถือกอยู่เนาะ <laughs>
อยู่วัด <laughs> อยู่วัดสิพาลูกกลุ่มอยู่กลุ่มเกษตรเดี๋ยวสิพากระเจ้าทำ
เออ เออ โอ้ย ดีใจหลาย
กลุ่มเกษตรของอ่างเก็บน้ำห้วยสัมภาษณ์เท่านี้ล่ะเป็นประธานกลุ่มอยู่หัน
เออ เตี้ย
ผู้ดูแลน้ำทั้งอำเภอกุมภาวะทั้งอำเภอหนองแสงทั้งอำเภอเมือง
โอ้ ตาสิพากลุ่มเฮ็ดรถไถน้อยบ่
สิไปกลุ่มเฮ็ด
โอ้
เพื่อทำสะอาดน้ำคลองน้ำหยังหมู่นั่นละ
เออ
หน้าแล้งก็ทำการเกษตรถ้าบ่ได้หน้าปังเราก็ต้องเฮ็ดพืชฤดูแล้งจังซี่นะ
เออเออ อืม
เอาซอยซอยจบจบในการดูแลของงานขั้นนี้เท่าใดก็นี่สรุปแล้ว
คันนี้เตี่ย
คิดแล้ว
อัน สร้างเพิ่นฮ้องไว้เก้าหมื่นห้าได้หมดทุกอย่าง
เครื่องร้อยยี่สิบห้าแรง
ค่ะ
เออ
ได้หมดทุกอย่าง
เออแล่นได้เลยผ่านหน้าก็ได้เออผ่านหลังก็ได้พร้อมไฮโดรลิกหน้าหลังผ่านดัน
ได้ทั้งฝาหน้าฝาหลังค่ะได้ จ้า จ้า
เรียบร้อยสนใจก็อย่าลืม
เออ
เออ
โอ้ย มีคน
ติดต่อ
มีคนโปรโมทให้นำ <laughs>
เออสนใจอย่าลืมติดต่อเพราะว่าจะเป็นขั้น
เออ
เออ เป็นขั้นหนาเนาะ
จ้า
เออคันเราไปหาซื้อน้ำเศษมันก็ยากอยู่เด้กันเฮาซื้อนี่เฮาต้องซื้อมาเป็นเส้นเล็กอ่ะ
จ้า
เออมันจังทำได้ที่เดียว
อืม
แต่มีงานจังซื้อได้เส้นหนึ่งก็สองพันสามพันบาทกันบ่มีงานมาเฮ็ดขั้นเดียวก็จบ
อืม อืม
<laughs> ได้มาใส่แค่หกสิบเจ็ดสิบเส้นขั้นมัน เอาพิจารณาได้ลูกกลุ่ม
<laughs> ลูกกู
ไปที่เห็นแล้วก็ได้เออมีหยังติดต่อ
<laughs> อันนี้เพิ่นกะตาจองไว้แล้วเนาะ
อืมอืม
อันตัวนี้เนาะ
เออนี่บอกเพิ่นเฮ็ดเลยนี่บื้น
ค่ะ
พ่อกันพูดเลยเอาพูดเลย
<laughs> บ่ลองสตาร์ทเครื่องเตี่ย
บ่บ่
<laughs>
อยากไล่แล้วอยู่หันเทิงใหญ่เทิงน้อยเด้อเดี๋ยวนี้ห้าสิบคุณใหญ่อยู่หันก็ได้
เตี่ย โอ้ย ตาก็
วันนี้น้อยมีสองคัน
ขยัน อืม ขยัน ขยัน
เออ
เอาบ่นี่ มักบ่นี่ สนใจบ่นี่
เออสุดยอดสุดยอด
เออ
อืม
อันถ่ายรูปไปให้กลุ่มเบิ่งเด้อ คันมีไผอยากได้เด้อ
เออเอาสนใจสนใจ บัดนี้จะได้ใหญ่เพิ่นสนุกเฮ็ดสนุกดังมาอยู่นี่รำคาญกัน
ค่ะ อ่า
บอกหมูนะ
ที่มันที่มันคับแคบ
เออแม่น นี่เฮาขายของ
ค่ะ
เดี๋ยวจะหาลูกน้องมาให้ดอกหลายอยู่ซุ่มมักอ่ะมาเฮ็ดงานแนวนี้
<laughs>
เออ
อ่านมีแต่แบบผู้ชายเนาะผู้ชายอยากลองมันสมองเจ้าของ
เออ เออกันนั่นละ
เออเฮ็ดได้มันก็ภูมิใจเนาะพ่อเนาะ
เอ้าก็ภูมิใจเจ้าของนะ
เออภูมิใจ เออ
สมมุติเฮาไม่รถเดินตามมาดัดแปลงนี่ก็คิดว่าเฮามีหยังแหน่ก็คิดแล้วประมาณตกประมาณสองหมื่นนี่จ้ะ
เออ เออ
มันก็สิจบ
อืม เอา
สวยสุดยอดแล้วครับ
<laughs>
เออเนี่ยบ้านน้อยซอยลึกหาเบิ่งหลายมือแล้วเอา
ลูกค้ามาจาก
อยู่ไสว่าอยู่นู่นบ้านโนนสูงโนนสูงไสวะ
อุดร นำมาเบิงค่ะพี่น้องเพิ่นมักแห้งค่ะ
เออต้องตาม
คลิปนี้ก็ บ่มีหยังค่ะมื้อนี้
อ่า
ลูกค้ามาเบิงรถไถน้อยเนาะค่ะเนาะ
เออนี่แต่เสียงแก้วเฮ็ดอีหยังเนาะก่อสร้างเลยอยู่นี่
<laughs>
ว่ายวะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มันบ่ไกลเกินตัวอยู่นี่จะดอกว่า ก็ไปว่า